บริการจำหน่ายดีไก่ป้ายเหลือง ไก่บี้ พร้อมระบบบอทเชื่อม auto ในเว็บ สนใจก็ไปจัดกันได้เลย สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่กับช่องนันลำการนั่นเองเลยครับ วันนี้ผมจะมาขายดี Line Ranger นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็มีมูลค่า สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้นะครับสวยมากๆนั่นเองนะครับ ราคานี้นี่ราคาปีใหม่เท่านั้นนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าตัวเก่าเนี่ยในผมอย่างเอลซ่าแม็กนั่นเองนะครับผมมีเกียร์คริสต์มาสด้วยนะอ่ะก็เราสามารถซื้อไปจัดคริสต์มาสเพิ่มในไอดีนี้ก็คือเจียมืดแม็กนั่นเองนะครับ ตัวเก่านะครับแม็กนะเยอะมากๆนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ชอบตัวเก่านั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าไอดีนี้ตอบโจทย์แน่นอนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูของกันเลยว่าไอดีสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับผมไปที่ทีมกันเลยเนาะโอเคนะสำหรับในทีมนะครับผมของก็ประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับมีเชลเทียด้วยนั่นเองนะครับคอลโบก็เก่าแล้วเนาะเวโรด้าก็มีนั่นเองนะครับนาฬิกาปู่นะอ่ะชูนะแล้วก็ลูซี่นั่นเองเนี่ยผมคอลโบเก่ามีเต็มนั่นเองนะ อ่ะประมาณนี้นั่นเองนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูของมีอะไรอีกไหมไม่น่ามีแล้วนั่นเองนะครับเราไปดู พี ร้อยนะครับ พี ร้อยมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับตัวนั่นเองนะอุปกรณ์นั่นเองนี่ครับมาดูระดับก็มีเกียร์คริสต์มาสนะครับก็มีไม่เยอะมากนั่นเองนะครับก็แนะนำให้ไปเติมเพิ่มเนาะอ่ะนะครับรองเท้าอะไรก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับช่องกลางนั่นเองนะก็มีชุดของชูนะนั่นเองนะครับ limited ช่องกลางนั่นเองนี่ครับผมโอเคนะครับส่วนช่องท้ายนั่นเองนะครับมีรองเท้าแตะชายหาดนั่นเองนะครับแล้วก็เบต้าแคปซูลนั่นเองเนาะอ่ะไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มแล้วนั่นเองนะครับนอกจากเกียร์พวกนี้นะโอเคนะครับด่าน hard ย่างจะด่านหนึ่งร้อยสามนั่นเองนะครับก็เก็บได้อีกยาวยาวยาวนั่นเองเนี่ยผมนะเก็บได้อีกยาวยาวนั่นเองนะส่วนของแควนนั่นเองนะครับอยู่ที่ด่านเจ็ดสิบห้านั่นเองเนี่ยผมก็ เก็บกบไปบางด่านหรือเปล่าเดี๋ยวผมพาไปดูนั่นเองนะครับอ่ะบางด่านยังไม่เก็บนะครับบางด่านก็เก็บไปแล้วเนาะอ่าส่วนของด้าน พี วี พี อยู่ลีกต่ำสุดนั่นเองนะครับเพราะว่าผมซื้อมาดองไว้ไม่ได้เล่นเนาะก็จะอยู่ประมาณนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามา test แรกหน่อยนะครับสำหรับทีมแรกนั่นเองนะโอเคนะครับแรกก็ประมาณนี้นะครับผมแนะนำลดได้อีกก็ลดไปเลยนั่นเองนะเพราะว่าแร่เนี่ยควรจะลดเยอะกว่านี้นิดนึงนั่นเองนะเพื่อว่าจะได้ปล่อยตัวให้มันไหลลื่นขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะเป็นไงบ้างนะครับสำหรับตัวนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับใครที่สนใจจะซื้อนั่นเองนะครับลิงก์เพจอยู่ใต้ล่างคลิปนั่นเองนะครับสามารถทักไปซื้อกันได้เลยนั่นเองนะครับผมก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ผมไม่พูดอะไรมากแล้วนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม